ชาวราศีเมษครับคำตอบนี้ที่รอคอยคำตอบนี้ที่รอคอยครับของชาวราศีเมษเนี่ยมันเป็นยังไงมันรออะไรประมาณไหนติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะลุยชาวราศีเมษเดือนเมษายนเดือนเกิดของท่านเองนะครับ Judgment ขึ้นมาบอกตรงกลางเลยสิ่งที่ท่านหวังสิ่งที่ท่านรอจะออกผลคน ถ้าท่านทำดีมันจะออกไปในทางดีแต่ถ้าท่านทำไม่ดีแล้ว Judgment มันก็มาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรได้ ตอบรับและก็ ให้ผล แก่ท่านแล้วยุติธรรมเสมอนะครับผมใครที่รอเรื่องอะไรรองานรอเงินรอคำตัดสงตัดสินอะไรจะเป็นไปในทิศทางที่ดีครับเป็นทิศทางที่สำเร็จนะครับผมแล้ว เดือนนี้สิบไม้เท้าขึ้นมางานเยอะมากงานเยอะชิบหายเลยนะครับแต่ทำไปเถอะทำไปเถอะครับทำไปมันได้อะไรมันได้เงินเนี่ยครับหกเหรียญเดือนนี้ท่านจะเป็นเดือนแรกที่มีเงินค่อนข้างเพียงพอสำหรับ เพียงพอคือเหลือคือมีกินมีวนใช้ได้สบายๆเลยแล้วมีเงินเหลือเที่ยวด้วยนะ Nine of Cups มันขึ้นมายังไงท่านก็ไปเที่ยว แบบไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแถบน้ำตกแถบอะไรแน่นอนอะไรประมาณนี้แถบแบบที่มีน้ำมี น้ำเล็กๆเป็นหนองเป็นห้วยเป็นบึงลักษณะเนี้ยครับเป็นแบบอาจจะไม่ใช่ทะเลอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกแต่ได้ไปท่องไปเที่ยวได้พอแบบสำเริงสำราญอ่ะสนุกสุขใจอะไรประมาณนี้คือมีตังเหลือเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับแนะนำชาวราศีเมษสักนิดนึง เดือนนี้เป็นไปได้นะเดือนเกิดท่านนะบริจาคของบริจาคสิ่งของเหลือใช้หรือบริจาคทรัพย์นะครับแก่คนยากไร้แก่คนไม่มีจะดีมากสำหรับชาวราศีเมษนะ งานเยอะแน่นอนยังบอกแล้วแต่ก็ยังมีดีนะบางบางดีนะยังมีช่วงหยุดนะช่วงที่หยุดเทศกาลก็ได้ไปท่องไปเที่ยวกันนะครับระวังอุบัติเหตุทางน้ำ นะครับสำหรับคนที่ไปเที่ยวทะเลนะถ้าห้ามไม่ได้ถ้าท่านมีแพลนต้องไปนะระวังอุบัติเหตุทางน้ำระวังอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำรั่วน้ำล้นน้ำไหลไฟอะไรประมาณนี้จะเกิดอันตรายได้นะครับ การงานมาดูก่อนเลยท่านยังติดขัดการงานท่านยังไปไม่ได้หรือบางคนยังรอสมัครงานอยู่ยังรอที่ทำงานอยู่ท่านจะได้สิ่งที่ท่านต้องการนะครับจะได้งานเนี่ยอันนี้ท่านตรงใจท่านหรือบางทีได้งานใกล้ๆบ้านใกล้ๆที่หอพักอะไรก็ได้แต่เพราะว่าสองถ้วยมันขึ้นมาการรอคอยนะครับ The Judgment มาพบเมื่อมาบวกกับ Judgment แล้วก็เกิดความสำเร็จครับปัญหาต่างๆที่เป็น แปดดาบท่านจะได้รับการแก้ไขนะครับ Judgment จะกลับมาบอกท่านว่าสู้ต่อไปบางคนที่ค้าขายเดือนนี้ชาวราศีเมษดีสำหรับคนค้าขายมาก The Strength ขึ้นเชื่อม Judgment แล้วก็สิบไม้เท้า นะครับออเดอร์เข้ารัวๆออเดอร์เข้าอย่างเยอะแล้วก็เหนื่อยมากท่านรู้สึกว่าโอ้ยวันๆคือแพ็คของส่งแพ็คของส่งคือมันมาดีอ่ะมันมาดีกว่า กว่าที่แล้วมากว่าที่ผ่านมามากนะครับผมชาวราศีเมษ พอดีเห็นไพ่หนึ่งต้องเตือนเลยสุขภาพเรื่องหัวใจเรื่องความดันเรื่องการนอนไม่พอมันจะเกิดโรคนี้ได้แบบหัวใจมันวิววิวหัวใจแบบ มันตึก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 วิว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 ไงไม่รู้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับผมใครที่มีลูกน้องอยู่ชาวราศีเมษลูกน้องอาจจะทำให้ปวดอุราปวดหัวปวดใจนิดหน่อยนะคือปวดปวดปวดเสียเวียนเกล้าแล้วกัน Page of Swords Knight of Swords ใกล้กันเลยครับลูกน้องท่านจะค่อนข้างจะ แรงไม่ฟงไม่ฟังอะไรเนี้ยชนอย่างเดียวกล้าอย่างเดียวนะครับ มีเกณฑ์เปลี่ยนลูกน้องใหม่ด้วยนะมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนลูกน้องหรือลูกน้องคนเก่าลาออกไปนะครับหรือ อะไรประมาณนี้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในองค์กรนิดๆหน่อยสำหรับคนทำงานประจำสำหรับธุรกิจที่มีลูกน้องมีอะไรคนที่ทำธุรกิจอาจจะปวดหัวกับลูกน้องนิดนึงสั่งอะไรก็ไม่ได้ดังใจหรือบางทีต้องทำงานเองไพ่เจ็ดถ้วยมันขึ้นไอ้เจ็ดดาบมันขึ้นนะคือกูต้องทำงานอีกมึงกูสั่งงานลงไปกูยังต้องมาตามเก็บอีกไม่ได้เนี้ยบอะไรก็อดทนกันไปครับเพราะอย่างน้อยเขาคือส่วนประกอบที่ทำให้ท่านไม่ต้องเหนื่อยในบางส่วนไม่ต้องลงไปทำเองทุกภาคส่วนนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับเรื่องโชคลาภแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะครับทำบุญบริจาคเสื้อผ้าคนเก่าๆหรือบริจาคสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วและก็โรงพยาบาลบริจาคเลือดครับจะดีมากเลยสามดาบขึ้นมานะครับวิธีแก้ของการที่ระวังเลือดตกยางออกนี่คือไปบริจาคเลือดนะครับ คือเขาเรียกว่าเสียเลือดไปก่อนให้แล้วเลือดนี้เป็นประโยชน์สำหรับ ทุกๆคนด้วยแต่ต้องอย่าลืมว่านอนให้พอนะครับผมชาวราศีเมษอันนี้เดือนเกิดท่านดีมากๆเนาะบางคนก็อย่างที่บอกไว้อาจจะได้งานใกล้ๆบ้านหรือกลับไปทำงานที่บ้านหรือทำอะไรอยู่ที่บ้านกลับบ้านจะดีกว่าประมาณนี้ครับส่วนสำหรับท่านที่มีลูกหลานชาวราศีเมษช่วงนี้ลูกหลานท่านค่อนข้างจะไม่อยู่กับที่ครับชอบออกไปข้างนอกออกคือออกร่อนออกอะไรไม่ตามภาษาวัยรุ่นอาจจะไม่ได้อยู่กับท่านสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เป็นเซลล์หรือเป็นอะไรที่มันต้องเดินทางอ่ะไม่ไม่เซลล์แล้วกันพูดเยอะแหละ สำหรับคนที่ต้องเดินทางไปนู่นมานี่ก็อาจจะต้องเช็ครถเช็คราให้ดีๆนะครับผมอาจจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางบ่อยนะเดือนนี้นะครับราศีเมษเรียกว่า เดินทางทั้งการงานเดินทางทั้งไปแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆมากมายแต่สำเร็จไหมสำเร็จดีไหมดีคำตอบที่ท่านรอเจ๋งไหมเจ๋งอ่าประมาณนี้เลย judgment ขึ้นตรงกลางก็จบทุกอย่างในชีวิตอะไรประมาณนี้ อ่ามาดูคนโสดบ้างคนโสดอาจจะได้พบผู้หญิงร่างท้วมนะครับคือสาวอวบนั่นเองแบบอวบมีน้ำมีนวลนะแต่ปากจัดอ่า The Strength ขึ้น ค่อนข้างจะเป็นคนเก่งด้วยนะครับผู้ชายนะสำหรับคุณผู้ชายนะจะได้พบคนลักษณะเนี่ยเข้ามาในชีวิตเข้ามาทำให้ท่านชุ่มชื่นใจหรือเข้ามาแล้วท่านรู้สึกถูกใจถูกชะตาแต่ เหมือนจะต้องเจอต้องแบบมีปากมีเสียงก่อนอะเหมือนต้องคุยกันไม่ดีก่อนแล้วก็เหมือนเหมือนหนังไทยอ่ะเออกลับมารักกันได้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงจะเจอคนที่พูดดีพูดจาสะอาดสะอ้านเอ้ยพูดจาดีพูดจาสุภาพหน้าตาสะอาดสะอ้านพูดจาค้าขาเคอะเขอตลอดอะไรประมาณเนี้ยหรือบางคนพบคนต่างชาตินะครับพบทางออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยคนต่างชาติชาติยุโรปด้วยเออประมาณนี้เลยนะอืมมีการตกลงเป็นแฟนกันได้ด้วยเลยนะนี่เป็นจริงๆแต่ท่านต้องลดความปากจัดลดความแบบ เอ่อเก่งเกินคู่อ่ะ The Strength มันขึ้นมาเตือนชาวราศีเมษว่าท่านเป็นคนที่เก่งนะแต่ถ้าเก่งมากไปคู่ก็จะไม่เอาอะไรเงี้ยเราต้องยอมอ่อนแอต้องยอมอ่อนแอนบ้างชาวราศีเมษด้วยความเป็นธาตุไฟของท่านมันมันเร็วมันแรงมันมันมันนะมันดุเดือดแต่ต้องลดลดเพลาๆหน่อยนะครับ The Emperor ขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกว่า The Strength คือไพ่เรื่องคู่แล้วเชื่อมไปถึง The Emperor ท่านอาจจะได้พบกับคนที่อายุเยอะกว่านะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ใกล้ๆคือคนที่อายุเท่ากันไล่เลี่ยกันนะครับเป็นคนผิวขาวพูดจาสะอาดสะอ้านดูดีนะครับผม The Emperor คือคนที่มีอายุหรือคนที่อยู่ทางไกลเนี่ยอาจจะมีโอกาสพบเจอกันในสื่อออนไลน์สื่อเนี่ยสื่อออนไลน์นะครับเชื่อมมาแล้วก็เป็น judgment คือ ได้พูดได้คุยกันแล้วก็เหมือนเหมือนจะใช่อ่าเหมือนคำตอบนี้เหมือนจะใช่อะไรประมาณนี้แต่ต้องลดไอ้นี่หน่อยลดความอีโก้เรื่องการเก่งเกินคู่การมีอะไรก็ก็ทำเองได้ทำด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยมันคือเสน่ห์เล็กๆคุณต้องคุณต้องมีไว้เผื่อให้ผู้ชายเขาช่วยเหลือคุณบ้างอะไรเงี้ย The Emperor ครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็แปลว่าโชคลาภจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับเขาจะให้มานะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้เงินผู้ใหญ่อะไรอาจจะให้งานหรืออาจจะเคยเป็นเจ้านายเก่าที่ทำงานอะไรเงี้ยก็อวยพรอวยโชคให้นะครับ ฝากไว้ด้วยชาวราศีเมษครับผมขอบคุณครับ